วันนี้เป็นวันดีนะคะที่จิตวิญญาณของเราจะได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าผู้ทรงเป็นคุณพ่อที่น่ารักของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ พระเจ้าผู้ทรงเป็นเพื่อน พระเจ้าผู้ทรงเป็นพี่ชายและยังทรงเป็นราชาเหนือฟ้าสวรรค์ในชีวิตของเราแต่ละคนนะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาใคร่ครวญนะคะ ว่าสำหรับเราแล้วพระเจ้าเป็นใครสำหรับชีวิตของเรานะคะ จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อย กระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
ข้าต้องการพระองค์กว่า เงินทองพระองค์เท่านั้น ให้ข้าอิ่มใจ พระองค์เดียวทรงประทาน ความยินดีและทรงเป็น ที่รักของข้า
ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นเพื่อน ทร เป็นเพื่อนและพี่ชาย ที่รักทั้งทรงเป็นองค์ ราชา เกรียงไกร ข้ารักพระองค์ยิ่งกว่า ผู้ใดมากยิ่งกว่าสิ่ง ใดใน โลกา ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทู ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระยาเวห์จะทรงอารักขาท่านให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระองค์จะทรงรักษาการเข้าออกของท่านตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือ มาจากที่ใด ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า แห่งความหวัง ที่ไม่เคยสิ้นไป และใน ทุกคืนวันข้ามั่นใจ อยู่ในพระทัย ไม่ว่าต้องเจออะไร จะขอ ไว้วางใจ ว่ามีพระองค์ ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือ มาจากที่ใด ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า แห่งความหวัง ที่ไม่เคยสิ้นไป และในทุกคืนวันข้ามั่นใจ อยู่ในพระทัย ไม่ว่าต้องเจออะไร จะขอ ไว้วางใจ ว่ามีพระองค์ ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินยัง
มั่นคง
พี่น้องเคยเห็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในความกลัวไหมคะ เขาจะกลัวทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น กลัวทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คนพวกนี้ มักจะมีคำพูดนำหน้าอยู่เสมอว่าฉันกลัวว่าฉันกลัวว่า สิ่งโน้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้น พี่น้องคะแล้วคนนั้นก็อาจจะเป็นตัวเราเองใช่ไหมคะและแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นใครที่อยู่ในความกลัวเหล่านี้ จะไม่มีความสุขอย่างแน่นอนชีวิตก็จะถูกควบคุมไปด้วยความวิตกกังวลและความกลัวในหลายสิ่งหลายอย่าง วันนี้ อยากจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าสองตอนให้เราฟังนะคะ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อห้าพระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่านและในสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อที่หนึ่ง บอกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดจะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จากพระวจนะสองตอนนี้ได้พูดถึงว่า เราทั้งหลายทุกคนมีองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นร่มเงาในชีวิตของเรา พี่น้องลองคิดภาพนะคะ หลายครั้งเมื่อเราต้องไปเจอพายุฝนที่ตกหนักมากๆเลยแล้วเราก็มองหาที่ที่เราจะวิ่งเข้าไปหลบพายุนั้นนะคะก็คือที่ที่จะเป็นร่มเงา ปกป้องเราให้พ้นจากพายุฝนนั้น และ พระเจ้าบอกกับเราในเวลานี้ว่าพระองค์เป็นร่มเงาแห่งชีวิตของเรา พระองค์เป็นร่มเงาที่ไม่ใช่ร่มเล็กๆนะคะแต่พระองค์ทรงเป็นร่มที่ใหญ่และแข็งแรงมากๆที่เราสามารถเดินเข้าไปอยู่ภายใต้ร่มเงานั้นและปลอดภัยและไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆเลย ขอบคุณพระเจ้านะคะ นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยากจะปลดปล่อยชีวิตของเราทุกๆคน จากที่เคยตกอยู่ในการควบคุมของความกลัวความวิตกกังวลต่างๆพระเจ้าปรารถนาจะให้เรามีเสรีภาพจากความกลัวนั้นและมีชีวิตที่มีชัยชนะและเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เคล็ดลับอยู่วันนี้ค่ะ เราทั้งหลายทุกคนตระหนักว่าพระองค์เป็นร่มเงาคำว่าร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์มีความหมายว่าอะไรนะคะก็คือการที่อยู่ในพระองค์การที่ ยอมให้พระองค์ปกครองชีวิตของเรา และยังมีความหมายหนึ่งนะคะคำว่าที่อาศัยหรือคำว่าร่มเงานี้หมายความว่าเราก้าวเข้าไปและนั่งลงนะคะ ยอมที่จะมอบความไว้วางใจในชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เพราะฉะนั้นในวันนี้มี สิ่งที่อยากจะแนะนำเราสองประการด้วยกัน เมื่อเราใคร่ครวญพระวจนะในตอนนี้ที่บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิตของเรา ประการที่หนึ่งนะคะตัดสินใจ ตัดสินใจว่าเราจะ เดินเข้าไปอยู่ในร่มเงาของพระองค์ นะคะเราจะไม่อยู่ในที่เดิมที่เต็มไปด้วยความกลัวอีกต่อไปแต่ตัดสินใจว่าฉันจะยอมเข้าไปอยู่ในร่มเงาของพระองค์ ในพระวจนะของพระเจ้าก็คือในสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อเก้าได้บอกว่าเพราะท่านได้กระทำให้พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัย คือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่อยู่ ของท่าน นั่นคือการตัดสินใจของเราด้วยนะคะว่าเราได้ยอมให้องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นที่ลี้ภัยและเป็นที่อยู่อาศัยของเราพี่น้องคะวันนี้ ท่านมีที่อยู่อาศัยหลายอย่างที่ท่านพึ่งพิงอยู่ โดยที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัว อาจจะเป็นความรู้ความสามารถของท่านอาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองวัตถุ ของท่านหรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆที่เราพึ่งพิงอยู่หรืออาจจะเป็นบุคคลความสัมพันธ์ของบุคคลบางคนที่เราพึ่งพิงอยู่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเราพึ่งพิงไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราอาศัยอยู่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราพึ่งพิงแต่สิ่งเหล่านี้และไม่ได้ยอมให้พระเจ้าเป็นที่อาศัยในชีวิตของเราแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่มีความหมายเลยเพราะฉะนั้นเคล็ดลับก็คือตัดสินใจนะคะ บอกกับพระเจ้าว่าเราขอเข้าไปอยู่ในการอาศัยของพระองค์เพื่อให้พระองค์เป็นที่ลี้ภัยเป็นที่กำบังเพื่อให้พระองค์เป็นร่มเงาแห่งชีวิตของเราและอวยพรเราในทุกสิ่งที่เรามีอยู่เราจะเดินไปก้าวไป ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆเราจะสามารถที่จะพ้นจากความกลัวความวิตกกังวล ในขณะที่คนจำนวนมากนะคะวิ่งหนีความกลัวหรือวิ่งหนีความรู้สึกหลายๆอย่างที่เขาเผชิญอยู่นะคะแต่ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังของพระองค์จะสามารถเผชิญกับทุกสิ่งได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลอยู่กับคำวิพากษ์วิจารณ์คำพูดของบางคนหรือแม้กระทั่งบางคนชักสีหน้านะคะเราก็รู้สึกเครียดแล้วเราจะพ้นจากความวิตกกังวลเหล่านั้นและสามารถที่จะรับสันติสุขรับความกล้าหาญนะคะเมื่อเราตัดสินใจตระหนักว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้เป็นร่มเงาใหญ่เป็นร่มเงาที่แข็งแรงที่จะปกป้องเราและนำเราให้ฝ่าฟันทุกสถานการณ์ได้นะคะ ประการที่สองก็คือ กล่าวถ้อยคำแห่งพระวจนะนี้นะคะอยู่เป็นประจำในชีวิตของเราทุกครั้งที่เราเกิดความกลัวไม่ว่าความกลัวด้วยสาเหตุใดก็ตามขอให้เราอธิษฐานและกล่าวถ้อยคำแห่งพระวจนะนี้ในสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อหนึ่งนะคะอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระองค์ผู้ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ผู้ทรงเป็นที่กำบังข้าพเจ้า ขออยู่ในร่มเงาแห่ง พระองค์นะคะกล่าวถ้อยคำเหล่านี้การที่เรากล่าวถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระเจ้าเป็นประจำจะนำความเชื่อเติมเข้ามาในจิตใจจิตวิญญาณของเรา จะขจัดความกลัวออกไปจากจิตใจของเราและพระเจ้าจะเป็นผู้ที่เติมความกล้าหาญเข้ามาในจิตใจของเรานะคะพระองค์จะเติมความเข้มแข็งและสันติสุขที่จะปกครองจิตใจของเราเมื่อเรากล่าวถ้อยคำแห่งพระวจนะนี้เป็นประจำในจิตใจของเรานะคะเราอาจจะติดไว้ที่ห้องของเรานะคะเพื่อเตือนใจเราและเรากล่าวกับจิตใจของเราอยู่เสมอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจากจิตใจของเราก่อนและออกมาเป็นถ้อยคำที่ปากของเราเป็นประจำอยู่เสมอและพระเจ้าจะเติมเต็มความกล้าหาญทดแทนความกลัวในจิตใจของเรานะคะเพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าเองทรงยืนยันสิ่งนี้นะคะในคำตรัสคำสอนของพระองค์พระองค์ตรัสหลายครั้งใช่ไหมคะว่าอย่ากลัวเลยเราจะอยู่กับเจ้าอย่ากลัวเลยชีวิตของเรามีคุณค่ามากกว่าสิ่งใดๆนะคะอาจารย์เปาโลก็เป็นอีกท่านหนึ่งใช่ไหมคะที่ท่านได้บอกกับเราว่า เมื่อเรา มีชีวิตใหม่ในพระองค์เราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วอาจารย์เปาโลกล่าวในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดบอกว่าถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วคำว่าอยู่ในพระคริสต์ก็คือ การยอมให้พระเยซูคริสต์เป็นร่มเงาแห่งชีวิตของเราและเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้มีชัยชนะเหนือความบาปและความตายและพระองค์ผู้ทรงเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ทรงเข้าใจในทุกความอ่อนแอของเรา และเมื่อเราอยู่ในร่มเงาของพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถ ทำร้ายเราหรือทำให้เราล้มลงจนพ่ายแพ้ได้ขอให้เราทั้งหลายตัดสินใจนะคะและก้าวไปในการที่จะกล่าวพระวจนะแห่งความเชื่อทุกๆวันว่าเราขอพึ่งพาพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้าสูงสุดและเป็นร่มเงาแห่งชีวิตอยากให้เราจะร้องนะคะบทเพลง ร่มเงาแห่งชีวิตอีกครั้งหนึ่งเป็นเหมือนคำอธิษฐานในเวลานี้ของเรานะคะว่าเราจะขอวางใจในองค์ผู้สูงสุดในชีวิตของเรา
ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา
บอกกับจิตใจของเรานะคะ
ทรงเป็นร่ม
พระเจ้าผู้ทรงเป็นร่มเงา
เงาแห่งชีวิต
ขอบคุณพระเจ้า
เป็นที่กำบังและคุ้มภัย
พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัยเป็นที่กำบังเข้มแข็ง
จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง
ข้าแต่พระเจ้า เราโมทนาขอบคุณพระองค์จริงๆ ในท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงไม่แปรผันที่อยู่รอบตัวเราที่เราอาจจะเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่คาดคิด ข้าพระองค์ทั้งหลายขอ มอบชีวิตไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ โดยตระหนักว่า พระองค์แหละคือผู้ที่เป็นที่กำบังเป็นป้อมปราการและเป็นร่มเงาที่ดีที่สุดที่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอ พึ่งพิงอยู่ในพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเติมเต็มให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนตระหนัก ถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน จะรับสันติสุขของพระองค์ และรับชัยชนะ แห่งสวรรค์นั้นปกคลุมจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดเวลา มารซาตานจะไม่สามารถหลอกลวง และทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกลัวได้เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดนำชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับร่มเงาอันแข็งแกร่ง ร่มเงาแห่งสันติสุขที่ปกคลุมชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ